เทียบเวอร์ชัน2ช่อง อันไหนดีกว่ากัน รวม 9 ละครช่อง 7 ที่ช่อง 3 นำมารีเมคใหม่ แต่บางเรื่องกลับทำได้แย่กว่าต้นฉบับ ละครช่องเก่าเขาทำไว้ดีมากๆ แล้วกระแสเรตติ้งก็ดีปังมากๆ ถ้าเอามาทำต้องดีกว่าเดิม ไม่ดีก็ดราม่าตามมา ไม่ปังก็แป๊ก คือช่อง 3 ก็สามารถสร้างละครเองให้โด่งดังได้ น่าจะทำเรื่องใหม่ๆ สร้างเรื่องใหม่ๆ ให้เป็นตำนานได้ ไม่แพ้กันเลย ช่อง 7 ก็มีเอาละครช่อง 3 มารีอยู่เหมือนกัน แต่ก็น้อยกว่ามากเลย อย่างนี้ถือว่าละครช่อง 7 สีปังกว่าหรือเปล่า ถึงนำมารีเมคบางเรื่องไม่ต่ำกว่า 3-4 รอบเลยทีเดียว แต่ในอีกแง่หนึ่งก็เป็นเรื่องดีได้เห็นเวอร์ชั่นช่อง 7 ช่อง 3 สนุกคนละแบบดีคนละแบบ ชอบแบบไหนก็เลือกดูได้ 1. คมแฝกในปีพุทธศักราช 2551 จัดสร้างโดยดีด้าวิดีโอโปรดักชั่น กำกับการแสดงโดยนนทนันท์สังสวัสดิ์ผ่านการพิจารณาอนุมัติบอร์ดคณะกรรมการช่อง 7 ให้ดำเนินการผลิตในปีพุทธศักราช 2561 ได้นำมาสร้างเป็นละครอีกครั้ง ออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวี 4 ช่อง 3 2 รากนครา ดัดแปลงเป็นละครโทรทัศน์ 2 ครั้ง ครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2543 ออกอากาศทางช่อง 7 ครั้งต่อมาในปีพุทธศักราช 2560 ออกอากาศทางช่อง 3 3 เมียหลวง ละครรีเมคที่ไม่ว่าจะนำกลับมาสร้างใหม่กี่รอบต่อกี่รอบ ก็เป็นกระแสดัง เมียหลวง พุทธศักราช 2552 ช่อง 7 เมียหลวง พุทธศักราช 2560 ช่อง 3 เครือกันตนา 4. ทองเนื้อเก้านำมาทำเป็นละครโทรทัศน์ครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2530 และปีพุทธศักราช 2540 นำมาทำใหม่ในปีพุทธศักราช 2556 นำกลับมาสร้างอีกครั้ง ออกอากาศทางช่อง 3 5. ดั่งดวงหฤทัยสำหรับละครฟอร์มยักษ์ ดั่งดวงหฤทัยที่เริ่มถ่ายทำกันตั้งแต่ปี 61 จากนั้นช่อง 3 ก็นำมารีเมคใหม่ แต่กลับพังกว่าเดิม 6. อังกอร์เป็นละครแนวแอคชั่นแฟนตาซีพีเรียดผจญภัยนำมาสร้างเป็นละครโทรทัศน์ถึง 2 ครั้งด้วยกัน ครั้งแรกพุทธศักราช 2543 ช่อง 7 ครั้งที่ 2 พุทธศักราช 2561 ช่อง 3 7. บ่วงบรรจถรณ์ออกแพร่ภาพทางสถานีโทรทัศน์ 4 ช่อง 7 เมื่อพุทธศักราช 2545 ครั้งที่ 2 ในปีพุทธศักราช 2560 ช่อง 3 ได้นำมาสร้างใหม่อีกครั้ง 8. นางทาสตั้งแต่ปี 2536 กับปี 2551 ผลิตโดยช่อง 7 มาตลอด และช่อง 3 ได้นำมารีเมคใหม่ในปีพุทธศักราช 2559 9. ทัดดาวบุษยา ฉบับละครโทรทัศน์ ถูกทำเป็นละครครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2519 ในปีพุทธศักราช 2540 เป็นเวอร์ชั่นที่โด่งดังในเรตติ้ง 32 เป็นเรตติ้งสูงสุดตลอดกาลอันดับ 5 ต่อมาล่าสุดในปีพุทธศักราช 2553 ได้นำมาสร้างเป็นละครโทรทัศน์ครั้งที่ 5